หลานทำกล่องสุ่มมาให้ สุ่ม Roblox อะไร อาการตกแต่งของหนูๆนะครับ แล้วคือไม่มีที่ให้แกะอีกแล้วอะล็อกมาทุกมุมเลยอะดูดิ <gasps> ว้าว อันที่หนึ่งตัว อันที่สองหัว
มันมีข้างหลังด้วยนะรู้ป่ะ
ก็ย้ำเนี่ยเป็นการย้ำเตือนความทรงจำหนึ่งตัว
ตัว
ตัวสองหัว หัวสามเท้าซ้าย
คืออะไรอะ
เป็นการเล่นมุกไงสามเท้าซ้ายเท้าซ้าย
แค่พามพาม
อันที่สี่แขนซ้ายห้าแขนขวาหกเท้าขวาอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวกันก่อนนะครับปึ๊บ
เฮ้ยเราบอกป่ะกำแพง
กำแพงอุ้ยแต่ว่าเขาเขียนอันนี้ด้วยที่ติดหัวอ่ะซ้ายขวา
มันใหญ่เหรอ
ว้าว Roblox ดีมาคอเหมือนดีไหม อ่ะแล้วที่เนี้ยจะติดยังไงพี่โฟกที่อันเนี้ย
เอาเขาไม่ได้ทำกาวมาหรอกครั้งเนี้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่เหล็กเหรอ
มุกเดิมแต่ว่าเซอร์ไพรส์ตลอดว้าวจะตกใจทำไมอ่ะแขนซ้ายเหรอทางตดคืออะไรอ่ะเอาลงอ่านเดี๋ยวอุ้ยไม่ติดอ่ะมันแปะไม่ได้อ่ะ
ทางตรง
อ๋อทางตรงเหรอ โอ้ ติดทางตรงเสร็จแล้วนะครับ Roblox ดีถ้ายืนได้จะตบมือให้
ก็พยายามทำไม่ได้ไม่ได้หรอ
ยืนไม่ได้อุ้ย
ถ้าเราเอาแค่
เนี่ยทุกคนยืนได้ด้วยตั้งได้ก็คือผ่านนะครับ